ความเดิมตอนที่แล้ว หากว่าแกแตะต้องเพื่อนๆของข้าแม้แต่นิดเดียวแล้วล่ะก็ งั้นข้าก็ขอไม่เกรงใจแล้วกันนะ ทำไมเจ้าถึงทำตัวไม่น่ารักแบบนั้นกันเล่าฮะแกจะทำอะไรได้ล่ะ <laughs> ต่อหน้ากองทัพเหล่าซากศพมากมายขนาดนี้ แกจะทำอะไรได้ฮะข้ากำลังคิดว่าเมื่อนานมาแล้วข้าได้จัดการศัตรูจำนวนเท่านี้ยังไง ข้าหมายถึงข้าจะจัดการพวกแกยังไงดีด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวนี่ตอนที่สิบสี่จักรพรรดิแห่งซากศพ <laughs> นี่แกวางแผนจะจัดการทหารโครงกระดูกเหล่านี้ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวงั้นเหรอแกเป็นแค่เด็กที่ได้แต่หลอกตัวเองว่าตนนั้นแข็งแกร่งแต่ไม่เลยนี่แกรู้ไหม ว่าพวกซากศพนั้นจุดอ่อนมันคืออะไร นี่มันวงแหวนเวทมนต์งั้นเหรอทำไมมันแผ่กว้างขยายขึ้นรวดเร็วเพียงเสี้ยววินาทีแค่นี้นี่ทุกคนแกล้งทำเป็นว่าพวกเจ้าไม่เคยเห็นสิ่งต่อไปนี้ให้หน่อยนะได้เวลาแล้วล่ะ ลาก่อน The Land of Light ขอบเขตดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งแสง สุดยอดไปเลยกวาดล้างเหล่ากองทัพซากศพเพียงเสี้ยววินาทีใครเขาช่วยเราไว้อีกแล้วเออ ข้าในตอนนี้ห่างฉันจากเขามากจริงๆ เอาละตอนนี้ข้าได้จัดการข้ารับใช้ของเจ้าหมดแล้วเจ้าจะทำอะไรต่อดีช่วยให้ข้าดูหน่อยสิท่านผ้าคลุมแดง นั่นอะไรนะ จักรพรรดิริชงั้นเหรอ
พลังเวทไก่กาอาละเล่แค่นั้น มันไม่ระแคะระคายต่อข้าคนนี้หรอก
เอาจริงๆนะไอ้เวทมนต์ของเจ้าเมื่อครู่ทำข้าประหลาดใจเหลือเกินการที่เจ้าใช้เวทล้างบางเหล่าบรรดาสมุนข้าขนาดนั้นข้าก็ไม่ค่อยแน่ใจนักหรอกว่าเวทมนต์แห่งแสงนั้นจะสามารถใช้ได้อีกครั้งได้กว้างกว่าเดิมไหมเอาเหอะ แต่มันก็ช่างน่าเสียดายยิ่งนักดูเหมือนว่าเวทเมื่อกี้แกคงทุ่มสุดตัวไปแล้วสินะมันช่างเปล่าประโยชน์ เมื่อใช้กับจักรพรรดิแห่งซากศพนี่ <laughs> เป็นไปได้ไหมว่าแม้แต่ใครเองก็เอาชนะเขาไม่ได้อ่ะ เขาอาจจะพูดข่มพวกเราอยู่ก็ได้ เมื่อใครสักคนที่ใช้เวทมนต์ได้เก่งมากๆ ได้ยอมรับความตายและความมืด เขาผู้นั้นจะกลายมาเป็นริช แต่ว่าเก่งขนาดนั้นยังถูกบงการด้วยชายคนนั้นได้ เราไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะเจออะไรแบบนี้ monster ในตำนานนั่นที่มีให้เห็นแค่ในเรื่องเล่าปรัมปราเท่านั้น เหล่าต้นไม้เริ่มค่อยๆแห้งเหี่ยวลงอ้า <laughs> พวกเจ้าเองก็จะตายช้าๆเหมือนกับต้นไม้เหล่านั้นแหละ
เอ๊ะ พลังเวทของข้าถูกบังคับให้ปิดผนึก
อะอะไรนะ ข้าก็แค่กั้นบาเรียไม่ให้พวกเจ้าทำลายป่าก็แค่นั้น เวทที่แข็งแกร่งนั่น งั้นเหรอ นี่เจ้าหมายความว่าเจ้ากำลังทดสอบข้าอยู่สินะ เขายังยิ้มได้อยู่งั้นเหรอ ในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยนะ เจ้าเด็กนี่ มันมีปัญหาทางจิตอย่างนั้นเหรอ หรือว่า
เอาละถ้างั้นข้าจะแสดงเวทมนต์ของข้าให้เจ้าได้ดูเองเหล่าความมืดเอ๋ยจงเปลี่ยนเป็นเปลวเพลิงและแผดเผาเหล่าศัตรูของข้า
นี่คือไฟแห่งความมืดที่ไม่สามารถดับได้ จนกว่าไฟนี่จะเผาไหม้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันสัมผัส และเผามันจนไม่เหลือซากแม้แต่กระดูก เฮ้ย ไม่น่าพากเสียงตัวนี้ยากเลยเจ็บคอ เอ๊ะ แสงนั่นคืออะไรกัน ถ้าได้รวบรวมพลังเวท The Land of Light ขอบเขตดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งแสง บีบมันเพื่อรวมตัวในจุดเดียว ใช้พลังเวทแล้วรวบรวมมันไว้ ไอ้เวทที่กว้างขนาดนั้น รวมไว้อยู่แค่ก้อนเวทแสงนั่นเหรอ
ความมืดเอ๋ยจงกลืนกินแสงนั่นซะ เปลวเพลิงแห่งคำสาป คลาสเฟม
Pillar of Light เสาหลักแห่งแสง ว้าว บาเรียแห่งความมืดนั้น มันค่อยๆหายไปแล้ว Lich King อะไรนั่นได้หายไปหมดแล้วละ เหลือเพียงแค่แกนกลางเวทนั่น แล้วตอนนี้ข้าจะถามเจ้าอีกครั้ง ว่าเจ้าจะทำอะไรต่อดีล่ะ โชว์ให้ข้าดูหน่อย ท่านผ้าคลุมแดง ชายที่สวมผ้าคลุมกำลังสับสนกับสิ่งที่อยู่เบื้องหน้าของเขา นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เวทแสงจากวงแหวนเวทขั้นสุดยอดล้างบางเหล่าผีดิบเพียงแค่เสี้ยววินาที แถมยังฝังริชคิงที่ข้าเพิ่งจะอัญเชิญออกมา ทั้งหมดนี่เพียงแค่ใช้เวทเดียวงั้นเหรอ ข้าไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยว่าในโรงเรียนแห่งนี้จะมีปีศาจเช่นนี้อยู่ ตอนที่สิบห้าปิดฉากและรายงานผลชัยชนะถูกลบล้าง แล้วเจ้าจะทำอะไรต่อจากนี้ดีล่ะ มันคงไม่จบง่ายๆเช่นนี้หรอก ใช่ไหม บัดซบ นี่ร่างกายของข้ากำลังสั่นอยู่งั้นเหรอ ข้าในตอนนี้เนี่ยนะ นี่แก ชื่อว่าอะไร เจ้าเด็กนี่ยังคายแฟร์ฟิลด์น่ะ ชั้นปีที่หนึ่งเป็นนักเรียนของโรงเรียนเวทมนต์แห่งนี้คาย อ่าข้าจะจำชื่อนี่ไว้ นี่มันหินเวทมนต์เคลื่อนย้ายนี่นะ ไม่ได้การละ ฉันไม่ยอมให้แกทำแบบนั้นหรอก Wind Bullet กระสุนวายุ ไม่ได้การ ต้องยิงกระสุนวายุเพิ่มอีกสักทีอะ จดจำข้าไว้ให้ดีคายข้าจะมาหาเจ้าอีกครั้งแน่ เมื่อถึงเวลานั้นจะเป็นวันตายของเจ้า มีหินเวทมนต์บนหน้าของเขา มันเป็นหินอะไรนะ คอย ขอบคุณมากที่ช่วยพวกเราเอาไว้ คาย เราไม่รู้จะขอบคุณใครยังไงดี ทุกคนปลอดภัยก็ดีแล้วล่ะ เฮ้ย พวกเจ้าไม่เป็นอะไรใช่ไหม อาจารย์เฟรย่า อาจารย์บาดเจ็บงั้นหรอ แผลแค่นี้สบายมาก ไม่เป็นไรหรอก พวกเจ้าทุกคนปลอดภัยสินะ เฮ้ย โชคดีจริงๆ คาย เมื่อกี้มีชายอีกคนหนึ่งอยู่ที่นี่นี่ ใช่แล้ว แต่ดูเหมือนว่าเขาหนีไปได้แล้วล่ะ เหมือนเขาจะเป็นผู้บงการอยู่เบื้องหลังเลย รวมถึงเจ้ามอนสเตอร์ผิดประเภทนั่นด้วย นี่เจ้า เจ้าเอาชนะพวกมันได้งั้นเหรอ มอนสเตอร์ที่ดูดซับเวทมนต์นั่นนะนะ ครับ ไซเคสแล้วก็ข้า เป็นความจริงงั้นเหรอไซเคส ใช่แล้วครับ ยังไง เอาชนะมันได้ยังไง นี่นี่นี่ศาสตราจารย์เรกัส ก่อนอื่นเราต้องช่วยนักเรียนก่อนนะ โอ้การควบคุมของป่าถูกกู้คืนมาได้แล้ว นักเรียนที่ได้รับบาดเจ็บกำลังถูกเคลื่อนย้าย อ่า ดูเหมือนว่าพลังเวทของข้าก็ใกล้จะหมดแล้วเหมือนกันสินะ โทษทีนะ แต่ข้าต้องไปก่อนแล้วล่ะ รอเดี๋ยวไซเคสฮะนี่คายทำอะไรน่ะ นี่เจ้ากำลังต่อต้านกลไกการส่งคนกลับอยู่นะ ไว้ข้าค่อยบอกกับอาจารย์ทีหลังนะ จริงๆแล้ววันนี้มีเรื่องมากมายเกิดขึ้น ยังไงซะ ทุกคนก็มารวมตัวกันในสถานการณ์แบบนี้ สุดท้ายก็ก้าวข้ามผ่านมันไปได้ ข้าเลยคิดว่าเมื่อมันจบลงแล้วข้าก็แค่อยากจะเดินกลับไปพร้อมกับทุกๆคน แล้วก็พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้น่ะ ได้ไหมขอรับ
ไม่ได้ ที่นี่ยังเหลือ monster ในป่าอยู่นะ ฮัลโหล ติดต่อศูนย์ควบคุมหลัก ให้ใช้เวทบังคับย้ายนักเรียนทุกคนออกจากป่าเดี๋ยวนี้เลย
อ่าพวกเจ้า อยากเดินกลับไปพร้อมกับใครไหม ค่ะ พวกเราต้องการกลับไปพร้อมกับใคร
ถ้าหากว่า
เป็นไปได้ข้าก็อยากจะให้พวกเรากลับพร้อมกัน ไซเคสล่ะคิดเหมือนกันงั้นเหรอ ถ้าใครไม่ได้อยู่ที่นี่ บางทีพวกเราทุกคนอาจจะไม่มีชีวิตอยู่แล้วก็ได้ แถมผู้มีพระคุณคนนั้นยังพูดอีกว่ากลับด้วยกันเถอะ วันนี้ข้าคงจะปฏิเสธคำเชิญนั้นไม่ได้หรอก เจ้าเด็กนี่ไซเคส ไม่เคยแสดงออกด้านที่อ่อนโยนเช่นนี้มาก่อน ในสถานการณ์แบบนี้ข้าทำอะไรไม่ได้เลย ข้าช่างน่าเห็นแก่ตัวจริงๆ ที่ต้องคอยคาดหวังภายในตัวของพวกเจ้า แต่กว่าที่ข้าจะไปถึง พวกเจ้าอดทนไว้หน่อยนะ ข้าคาดหวังในตัวเจ้านะ ใคร การที่มีเจ้าอยู่ในวันนี้ ดูเหมือนว่า ทุกอย่างมันคงจะเกินสิ่งที่ข้าจินตนาการเอาไว้เลยใคร
โอ้ดี ก็บอกว่าบังคับไม่ใช้เวทดึงนักเรียนกลับไปยังไงล่ะ
ไม่สมกับเป็นเจ้าเลยนะเรกอตหยุดพูดถึงเรื่องบังคับใช้เวทนี่ได้ไหม
อะไรนะ
วันนี้มีเรื่องมากมายเกิดขึ้นในคลาสเรียนนี่ แผนการต่อสู้ก็ผิดเพี้ยน การต่อสู้ในวันนี้มันมีบางอย่างไม่ถูกต้อง มันยังสรุปไม่ได้นะ อะไรกันครับ แต่พวกเขาทั้งคู่เอาชนะลาสบอสได้เลยนะ อ่าช่างเป็นเรื่องที่น่าโหดร้ายซะจริงๆ เรื่องทั้งหมดนี่บรรดาอาจารย์ต้องรับผิดชอบทั้งหมด
เออ รีบอพยพทันที
โธ่อาจารย์เลกอส
แต่ว่าให้ไคไซเคส เคที่ เดเลีย คาส เอฟ สี่ คนนี้ไม่จำเป็นต้องถูกบังคับดึงกลับไป แค่นี้นะ ตอนนี้พวกเจ้าพอใจกันแล้วหรือยังล่ะ แต่ว่าอาจารย์จะต้องไปด้วยนะ ขอให้สนุกล่ะเฟรย่า
เอาล่ะไซเคส ไหล่ข้ายังว่างพยุงเจ้าอยู่นะ ไม่ละข้าไม่ต้องการ ไม่เอานะ ก็ได้ก็ได้ข้าจะนับเรื่องนี้ไว้ด้วยก็ได้ เอาละถ้างั้น พวกเรากลับกันเถอะ ไคดูเหมือนว่าอาจารย์ใหญ่ต้องการให้เจ้าเล่ารายละเอียดทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้ทั้งหมด ข้าขอโทษแล้วกันนะ ดูเหมือนว่าวันนี้เจ้าคงจะเหนื่อยล้าสินะ ไว้เจ้าแวะไปทีหลังแล้วกัน บุคคลที่มีความสามารถที่สุดในสถาบันแห่งนี้ จะเป็นคนประเภทไหนกันนะ ขออนุญาต เข้ามา โอ้เจ้ามาแล้วสินะใคร อาจารย์ใหญ่ ศาสตราจารย์ทาโลทาเลียส อิเลียส ถนัดธาตุลมน้ำดิน ข้าชื่อว่าทาโลทาเลียส ตอนนี้ข้าดำรงตำแหน่งเป็นอาจารย์ใหญ่สถาบันแห่งนี้ เอาละนั่งลงก่อนสิ ขอรับ ในกรณีนี้อาจจะไม่เป็นทางการไปสักนิด เจ้าคงทราบเหตุผลที่ข้าเรียกเจ้ามาแล้วสินะ ล้มมันได้ยังไง เจ้าล้ม monster แบบนั้น ลงได้ยังไง แล้วเกิดอะไรขึ้นระหว่างเจ้ากับชายผ้าคลุมนั่น ทั้งหมดนี่ เจ้าเล่าให้ข้าฟังหน่อยได้ไหม เอออืมเออเดี๋ยวข้าขอคิดก่อนนะ เออข้าจะโกหกยังไงดีเออไม่ใช่ไม่ใช่ เออคือข้าจะพูดยังไงดี จะให้ฉันอธิบายการปกปิดเวทแห่งแสงนั้นยังไงดีนะ ดูเหมือนว่าจะมีบางสิ่งที่ทำให้พูดออกมายากสินะ อ๋อไม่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 ใช่แบบนั้นหรอกครับ เจ้าไม่จำเป็นจะต้องปกปิดทุกอย่างกับคนผู้นั้นหรอกนะคาย เอ๊ะ อาจารย์มิลุน่า ไม่เจอกันนานเลยนะคาย ทำไมอาจารย์ถึงมาอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้ได้ล่ะ หล่อนเป็นสหายเก่าของข้าเองแหละ ข้าได้ฟังเรื่องของเจ้ามามากมายเลยล่ะ จากปากของหล่อนเอง เจ้าเป็นศิษย์เพียงคนเดียวของมิลูนาซัง คลายเฟฟิล อาจารย์และอาจารย์ใหญ่รู้จักกันสินะ เรื่องที่พวกคุณรู้จักกันแบบนี้ มันเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยนะอาจารย์ ควรจะบอกข้าไว้ก่อนนะ ตกใจหมดเลย ถ้าข้าบอกเจ้า เจ้าก็คงไม่เซอร์ไพรส์สิใช่ไหม เออช่างมันเถอะอาจารย์มาทำอะไรที่นี่งั้นเหรอ เออ มีบางสิ่งที่ข้าอยากยืนยันมันสักหน่อยนะ เกี่ยวกับความลับของผนึกในสถาบันเวทมนต์แห่งนี้ข้ามาที่นี่เพื่อสืบเรื่องนี้โดยเฉพาะ แต่มีเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้น ข้าเลยปล่อยเรื่องนั้นไปก่อน ดังนั้นข้าจึงต้องการให้เจ้าตรวจสอบเรื่องนี้ให้ข้าหน่อย นี่เป็นความต้องการไม่สิ เป็นคำขออนุเคราะห์ให้เจ้าช่วยอาจารย์คนนี้ด้วยเถอะ คำขอของอาจารย์คืออะไรกันนะ ลึกลงไปในชั้นใต้ดินของสถาบันเวทมนต์ มีสัตว์วิเศษถูกปิดผนึกโดยโซ่เวทมนต์ สัตว์วิเศษนั่นมันเคยเป็นมังกรมาก่อน ว่ากันว่าดินแดนของมันหากมีผู้ใดเหยียบย่ำเข้าไป มันจะแผดเผาคนผู้นั้น เออมีมังกรถูกปิดผนึกไว้สถาบันเวทมนต์แห่งนี้ด้วยงั้นหรอ อืม นอกจากนี้มันมีบางอย่างที่ซ่อนอยู่ที่นั่น ตราผนึกนั่นอยู่ในที่ที่เจ้าเรียนอยู่ตอนนี้ไงล่ะ คือห้องเรียนคลาส F เออ ห้องเรียนคลาส F งั้นเหรอ ที่นั่นมีตราผนึกงั้นเหรอ ใช่แล้ว อาคารแห่งนั้นถูกปกคลุมไปด้วยแหล่งเวทมนต์ที่ทรงพลังเพื่อทำการผนึกมันไว้ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าอาคารนั่นยังคงสภาพเดิม และไม่สามารถสร้างขึ้นมาใหม่หรือว่ารีโนเวทขึ้นได้ อ๋อ นี่คงเป็นเหตุผลสินะ ถึงว่าทำไมอาคารถึงเก่าแก่ทรุดโทรมสภาพย่ำแย่สุดๆขนาดนี้ ข้าก็นึกว่าคนใหญ่คนโตจงใจแกล้งเหล่าคลาส F ซะอีก ดูเหมือนว่าเหตุผลของใครมันจะฟังขึ้นกว่าที่ข้ากล่าวมาเมื่อกี้อีกนะ อาจารย์ใหญ่
โอ้ยแต่ว่านะการที่จะสืบสวนเรื่องนี้ได้นั้นมันมีปัญหาน่าสิ เนียนเปลี่ยนเรื่องเลยละกันก่อนอื่นนั้นเราต้องหาทางเข้าของผนึกนั่นก่อน
หือพวกเราไม่รู้ทางลงไปหรอ พูดง่ายๆก็คือผนึกนั่นมีแหล่งเวทมนต์ที่แข็งแกร่งมากอยู่แล้ว การออกแบบนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อปกปิดผนึกของอาคารจากด้านบนเท่านั้น นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมอยู่ๆก็มีพลังเวทแหล่งที่สองมารบกวน ทางเข้าจึงมีการเปลี่ยนที่ไปมาตลอด เออเหล่าอาจารย์จึงจะต้องหาทางรีบปิดผนึกนั่นโดยเร็ว เจ้ามังกรนั่นอันตรายขนาดนั้นเลยเหรอ ก็ตามตำนานกล่าวไว้ว่าแบบนั้นนะนะ ยังไงซะ พอข้าได้ตรวจสอบแล้ว ข้าก็เห็นพวกเมียสมาปกคลุมเท่านั้น ไม่เจอมังกรอะไรนั่นเลย
แน่นอนแล้วว่าพวกเราไม่ต้องกังวลไปหรอก ก็เพราะว่ามันถูกผนึกด้วยโซ่เวทมนต์ที่ทรงพลังมากๆ ถึงแม้ว่าจะเกิดเหตุการณ์ที่รุนแรงเลวร้ายที่สุดยังไงก็ตาม พวกเราก็จะไม่ปล่อยให้โซ่นั้นอ่อนแอลงได้หรอก ดังนั้นการตรวจสอบครั้งนี้ก็เพื่อยืนยันเรื่องความแข็งแรงของโซ่นั้นเช่นกัน
ทางเข้านั้นย้ายที่ตลอดเวลา สถานที่นั่นผนึกมังกรที่แข็งแกร่งที่สุดอยู่สินะ
ถึงแม้ว่าเจ้าจะเก่งพอถึงขั้นเป็นศิษย์เพียงคนเดียวของมิลูนาก็ตาม เจ้าก็คงคิดว่าภารกิจครั้งนี้ยากอยู่สินะทำหน้าเครียดเชียว
อืม ดูเหมือนจะน่าสนใจมากเลยแฮะ งั้นปล่อยให้ข้าจัดการเรื่องนี้เถอะขอรับ
โอ้โห เด็กมันไฟแรง
สมกับเป็นศิษย์ของข้าจริงๆ
ข้าเข้าใจแล้วล่ะ ถ้างั้นการตรวจสอบเรื่องนี้ข้าขอฝากเจ้าไว้ละกัน
ได้ครับ
เอาล่ะตอนนี้พวกเราควรจะกลับมาพูดถึงประเด็นหลักกันก่อนดีไหม
ประเด็นหลักเหรอ
แม้ทำเป็นลืมไอ้นี่นี่ ก็อย่างที่ว่าจงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในชั้นเรียนนอกหลักสูตรนั่นให้ฟังหน่อยสิที่ข้าเรียกเจ้ามาในวันนี้ก็เพื่อจะถามเจ้าเกี่ยวกับเรื่องนี้
อ๋อจริงด้วย
ถ้างั้นช่วยบอกข้าหน่อยสิว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่อย่าปิดบังข้าเลย
ข้าเข้าใจแล้วขอรับ คือเรื่องมันเป็นแบบนี้นะครับ มี monster ผิดประเภทเก่งกว่าเดิม มีชายผ้าคลุมแล้วก็มี Lich King จักรพรรดิแห่งซากศพ แล้วก็ blah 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 เฮ้ทาโลทาเลียส
โอ้ยตัว ข้าสั่นไปหมดเล ย
นี่ไขคุง ในฐานะตัวแทนของสถาบันเวทมนต์แห่งนี้ ข้าต้องขอขอบคุณเจ้าที่ช่วยเหลือสถาบันเวทมนต์ของพวกเราให้พ้นวิกฤตในครั้งนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิครับ อย่าก้มหัวให้ผมแบบนั้นสิ ผมรู้สึกไม่ดี รู้สึกไม่สบายใจยังไงไม่รู้ ก็เจ้าทำได้ดีมากๆเลยนี่นะ หัวที่มีแต่งอกหงอยยุ่งเหยิงแบบนี้ จะก้มคำนับให้เจ้าเป็นร้อยเป็นพันครั้งก็ยังได้ <laughs> นอกจากนี้ข้าอยากจะตบรางวัลให้เจ้าสักหน่อย ในเมรุนาสัง อะไรที่ทำให้เขาแล้วเขาจะมีความสุขได้กันล่ะ อืม ก็อย่างเช่น ซุบซิบซุบซิบซุบซิบ โอ้ แบบนี้นี่เอง ตัวข้าทาโรทาริสอิเลียสในนามอาจารย์ใหญ่แห่งสถาบันเวทมนต์ใช้อำนาจของข้าเติมเต็มความปรารถนาของเจ้าเพียงหนึ่งอย่างและข้าจะหนุนหลังเจ้าข้อเสนอนี่มันสมกับเป็นเจ้าจริงๆมิลูนาสังโฮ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 ข้อเสนอนี่เจ้าคิดว่ายังไงล่ะไข่คุงโอ้อย่ากลัวข้าไปเลย ขอรับข้าจะใช้มันตามที่ข้าต้องการเลยล่ะ อืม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 ดีมากดีมาก งั้นพรุ่งนี้ข้าจะแนะนำให้เจ้ารู้จักกับอาจารย์ที่กำลังตรวจสอบเรื่องนี้ให้เจ้าอีกทีละกัน คงจะช่วยเจ้าได้ไม่มากก็น้อยเลยนะ ขอรับ งั้นข้าขอตัวไปก่อนนะ ห้องรับรองแขกของหอพักนักเรียน เฮ้ทุกคน
ใคร
อาจารย์ใหญ่เรียกเจ้าเข้าไปพบทำไมหรอ
ใคร
เธอโดนดุหรือเปล่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอก ไม่มีปัญหาอะไรเลย แล้วเจ้ากับอาจารย์ใหญ่พูดคุยเรื่องอะไรกันล่ะ เออ ก็มีหลายอย่างเลย นี่ ขอประทานอภัยด้วย คายุยะ กาเดน โย่หวัดดี อะไรกัน มีปัญหาอะไรอีก นี่ไซเคส นี่พวกเจ้าล้มไอ้ monster นั่นลงใช่ไหมครับ ใช่แล้วล่ะ ไซเคสกับข้าล้มมันคนละตัวน่ะ ว่าไม่มีทางน่ามันเป็นไปได้ยังไง เงียบก่อน ข้าได้ยินคนพูดเช่นนั้นเหมือนกัน แต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงอย่างนั้นหรือขอรับ ถ้างั้นข้าขอขอบคุณที่พวกเจ้าช่วยชีวิตข้าด้วยนะขอรับ ข้าได้ยินมาว่าพวกเจ้าไม่ได้ช่วยเพียงแค่ข้ากับกาเด้นเท่านั้น แต่ยังช่วยเพื่อนร่วมชั้นเรียนทั้งหมดด้วย ขออภัยที่ก่อนเริ่มคลาสเรียนข้าได้เสียมารยาทกับทุกคนนะขอรับ ข้าขอโทษจากใจจริง นี่กาเด้น เฮ้ย เออเออเออรู้แล้วนะ ขอบคุณนะที่ช่วยชีวิตข้าไว้ ไม่เอานะ ไม่ต้องกังวลเรื่องแค่นี้หรอก ก็พวกเราทุกคนเป็นเพื่อนร่วมสถาบันกันนี่นะ ก็เป็นเรื่องปกติที่พวกเราจะต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันอยู่แล้ว จริงไหม ว้าวคำพูดทัชใจมากเลย ไปแคนดิเดตนายกดีไหม แต่ว่านะ ข้าขอถามสักอย่างเถอะขาใจจัดเลยว่า พวกเจ้าน่ะ เอาชนะ monster แบบนั้นได้ยังไง ข้าก็แค่ชกมันด้วยความเทพของข้าไงล่ะ ส่วนข้าก็ใช้ดาบฟันมันด้วยความเทพของข้าไงล่ะ นั่นแหละคือทั้งหมดหาพูดแค่นี้เนี่ยนะ พวกเจ้าอธิบายให้ข้าเพิ่มกว่านี้เลย เดี๋ยวนี้เลยนะ โชคดีอะไรอย่างนี้ เรื่องที่ผ่านมานี่ คงจะทำให้ทุกคนใกล้ชิดกันมากขึ้น
ไคคงเป็นเด็กที่น่าสนใจซะจริงๆ บางทีข้าอาจจะคาดหวังกับการตรวจสอบครั้งนี้ได้เช่นกันสินะ เรื่องนี้ไม่แค่คนเดียวสินะ อาจารย์ที่ข้าได้ไว้วางใจให้จัดการกับเรื่องตรวจสอบนี้ คงไม่แค่หล่อนเพียงคนเดียวเท่านั้น ข้าหวังว่าหล่อนคงจะทำได้นะ
หอคอยห้องทดลอง แห่งสถาบันเวทมนต์ เสียงน้ำเดือดพุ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 ดโห my gosh นี่ท่านลิลิเซีย คุณทำห้องรกอีกแล้วนะ นี่ข้ามาเมื่อไหร่ข้าจะต้องทำความสะอาดทุกทีเลย ขอร้องล่ะ ช่วยกันทำความสะอาดด้วยสิ ฟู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 เยี่ยมเลยอลิซา เจ้ามาได้ถูกจังหวะพอดี ข้าค้นพบส่วนผสมใหม่ เอ๊ะ นี่มันของจริงเลยล่ะ ฟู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 นี่คือจุดเริ่มต้นของโชคชะตาที่ไม่แน่นอน ข้ารู้สึกได้ ถึงบางสิ่งที่มหัศจรรย์กำลังจะเกิดขึ้น